กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ทั้งช่องทุกทุกท่าน ครับมาพบมาเจอกันครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดวันจันทร์นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ หามาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัย เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับ เมื่อวานนี้แอดวิไลนะครับบ่ได้ลงคลิป ตัวเลขแนวทางฝากคุณพ่อคุณแม่กัน นะครับเนื่องจากบ่สบายหนักนะครับเมื่อวานนี้ ก็ถือว่า ได้กินยา นอนยาวเหยียดกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัย นะครับมื้อนี้นะครับช่วงเช้าแอดวิไลเดินทางไปหาหมอพึ่งกลับมานะครับ ก็ถือว่าอาการก็ยังบ่ปานใดนะครับ จำเป็นต้องมาพบมาเจอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เอากลับมาในคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางตัวเลขนะครับปู่ห้าเก้าสี่ หลังจากเขาปล่อยชุดล่างไปแล้วครับมือนี้มาติดตามชุดบนอ่าขออภัยครับเขาปล่อยชุดบนไปแล้วนะครับ อ่าชุดบนงวดที่ผ่านมานะครับสองเจ็ดตรงๆนะครับปู่ห้าเก้าสี่นะครับชุดบนนะครับ อ่ามาในคลิปนี้ช่วงบ่ายนะครับแอดวิไลได้ตัวเลขมาแล้ว นะครับชุดล่างนะครับของปู่ห้าเก้าสี่ นะครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากัน เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนครับตัวเลขแนวทางปู่ห้าเก้าสี่ ล่างอย่างเดียวนะครับอาชุดบนปล่อยไปแล้วนะครับชุดบนนะครับปล่อยไปแล้ว แล้วก็ชุดบนงวดที่ผ่านมาสองเจ็ดตรงๆชุดสรุปนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะให้เบิ่งนะครับหลักฐานการสรุป นี่เป็นชุดบน ปล่อยไปแล้วนะครับงวดนี้นะครับ ชุดบนนะครับสรุปให้วันที่สิบสี่เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้คือชุดบนนะครับ สองเจ็ดตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมา ปู่ห้าเก้าสี่นะครับอามือนี้มาเบิ่งชุดล่างกันนะครับมาเบิ่งชุดล่าง นะครับ งวดนี้สองพฤษภาคมจะเป็นจังใดนะครับ อาปูวิ่งมาเม็ดเดียวเลยนะครับวันนี้สำหรับชุดล่างนะครับวิ่งมาที่ วิ่งห้าเม็ดเดียวนะครับ ห้าเม็ดเดียว ล่างอย่างเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ สองพฤษภาคม ล่าง นะครับชุดบนเขาปล่อยไปแล้ว ครับมาเบิ่งชุดจับคู่กันคุณพ่อคุณแม่ชุดจับคู่นะครับ อ่าชุดจับคู่ ปูจับคู่มาให้แค่ห้าคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ห้าคู่ครับ อ่าเขียนตามเลยคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับคู่แรกครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหนึ่ง สุดสุดท้ายครับคือห้าเจ็ด ครับมีแค่นี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ มีแค่นี้ครับก็คือหาชุดนะครับ หาแนวทางปู่ห้าเก้าสี่ ล่างอย่างเดียววิ่งห้าเม็ดเดียวนะครับวิ่งห้าเม็ดเดียว ครับมีห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่ห้าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับคุณพ่อคุณแม่อ่า เอาง่ายๆคือห้าเป็นหลักสิบนะครับห้าเป็นหลักสิบ ตัวประกบจะมีศูนย์ มีสองมีสี่มีหนึ่งมีเจ็ด นะครับเป็นหลักหน่วยนะครับศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เจ็ดนั้นเป็นหลักหน่วย ห้าจะเป็นหลักสิบเอาถือว่าลูดหาเลยนะครับสาย วิ่งสายแลนเท่านะครับ อาซุ่มเสียงก็ยังว่าดีขึ้นนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องขออภัย และก็กราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงคอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจนะครับ จวกสอบไปหาหมอพึ่งกลับมานะครับ อาจารย์เอวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่รอติดตามและก็ต้องขออภัย ครับเมื่อวานนี้ ที่บ่ได้ลงแนวทางให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน วันที่ยี่สิบนะครับ อ่าเพราะว่าบ่ไหวอีหลีนะครับเมื่อวานนี้ อ่ากินยาอ่าแก้แพ้นะครับ แล้วก็ อ่าหลับอย่างเดียวเลยนะครับเมื่อวานนี้อาการปวดหัวพร้อมนะครับไอแล้วก็มีอาการเจ็บคอ ปวดหัวนำนะครับอ่าก็ต้องขออภัยเมื่อวานนี้มื้อนี้อ่ะจังใดกะ อดสาฟังเอาเสียงนะครับ อ่าครับสุ่มเสียงยังบ่ทันได้ปกติก็ต้องขออภัย อดสาเอานะครับเพราะว่าต้อง อ่ามาพบมาเจอ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน นะครับคิดฮอดคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ครับ อ่าครับมาเบิ่งตัววงกลมนะครับสำหรับชุดล่างปู่ห้าเก้าสี่นะครับ อ่าปูวงกลมมาให้แค่สามคู่ ครับวงกลมให้สามคู่ นะครับก็คือ นะครับคู่แรกครับคือ ห้าศูนย์ครับ ก็ห้าสี่ ห้าสอง อ่าสามคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ ห้าศูนย์ห้าสี่ห้าสอง เหลือห้าเจ็ด กับห้าหนึ่งนะครับห้าเจ็ดห้าหนึ่งที่เหลือสองคู่ ล่างอย่างเดียวนะครับถือว่าสรุปเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่อ่ะมือนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด สรุปให้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สรุปให้วันที่ยี่สิบเอ็ด ครับยี่สิบเอ็ด เมษายน หกแปด อ่ะ สัญจรกรุงเทพนะครับงวดนี้ นะครับ หวยสัญจรเหมือนกันนะครับ เอาครับมักชอบแคปหน้าจอนะครับพิจารณาฝากตอนกันนะครับแนวทางปู่ห้าเก้าสี่ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ห้าเป็นหลักสิบวิ่งห้าเม็ดเดียวนะครับหลุดเลย นะครับสำหรับสายวิ่งสายแลนนะครับวงกลมห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ที่เหลือปูบริตัดถิ่มนะครับเหลือห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง เหลือสองคู่ มักชอบพิจารณาฝากตอนกัน อ่า ครับมาติดตามกันช่วงบ่ายๆนะครับ อ่าสำนักต่อไปจะเป็นของสำนักใดครับรอติดตามกันนะครับรอติดตามกัน อ่าสำหรับคลิปนี้แอดวิไลนะครับก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีอ่าอย่าไออย่าเก็บคือแอดวิไลนะครับไอจนเจ็บคอจนเว้าบ่ได้นะครับ อ่าเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ